إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ เดือนรอมฎอน คือโรงเรียน แห่งการแสวงหาคุณงามความดีและยังเป็นช่วงเวลาแห่งการปรับปรุงแก้ไขตัวของเรายังเป็นช่วงเวลาแห่งการขัดเกลาจิตใจ เป็นช่วงเวลาแห่งการสานสายสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีความแข็งแรงมากขึ้นและยังเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องทำให้จิตใจของเรานั้นออกห่างจากความต่ำต้อยและเราจะต้องปรับปรุงหัวใจของเราให้เป็นหัวใจที่มีความสงบสุขท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอิตตะกิลลาฮะอิตตะกิลลาฮะฮัยซุมากุนตวะอัตบิอิสซัยยิอะตัลฮะซะนะตะตัมฮุฮาวะคอลิกินนาสบิคุลุกินฮะซันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเจ้าจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเจ้าจะอยู่ณแห่งหนใดและจงติดตามความชั่วด้วยกับความดีเพราะความดีงามจะลบล้างความชั่วและจงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้คนด้วยกับจรรยามารยาทที่ดีงามท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่มีความสำคัญเป็นหะดีษที่บรรดาอุลามะต่างเรียกว่านี่คือญะวามิอุลกะลิมนี่คือหะดีษที่เป็นถ้อยคำที่น้อยนิดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้อยคำอันน้อยนิดเหล่านี้แต่แฝงไปด้วยความหมายที่ครอบคลุมสำหรับสิ่งที่สำคัญหลายประการด้วยกันเพราะหะดีษบทนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเป็นหะดีษที่รวมไปถึงสิ่งที่มุสลิมจำเป็นจะต้องปฏิบัติสิ่งที่เป็นความดีงามและสิ่งที่เขาจะต้องปรับปรุงแก้ไขนั่นก็คือการปรับปรุงและการทำความดีระหว่างตัวเขาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและยังมีการปรับปรุงระหว่างตัวของเขาเองและประการที่3เป็นการปรับปรุงระหว่างตัวของเขาและระหว่างการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพี่น้องของเขาในดุนยานี้ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับหากว่าเราพิจารณาว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยคือโรงเรียนที่สำคัญคือโรงเรียนที่เราจะต้องปรับปรุงสิ่งต่างๆเราจะรู้ทันทีว่าเราจะไม่สามารถปรับปรุงสิ่งต่างๆได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์จนกว่าเราจะรักษา3ประการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เราปฏิบัติในหะดีษบทนี้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ซึ่งประการแรกนั่นก็คือการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็เพราะว่าเป้าหมายสูงสุดของการกำหนดการถือศีลอดให้กับพวกเรานั้นเพื่อที่พวกเราจะได้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องทั้งหลายครับอัลลอฮฺตะอาลาทรงเริ่มอายะห์ที่เรียกว่าอายะตุสซิยามอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ที่พูดถึงการถือศีลอดในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเริ่มไว้ว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮ์ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุกุติบะอะลัยกุมุสซิยามอัลลอฮ์บอกโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอัลลอฮ์ตะอาลาได้กำหนดได้บัญญัติการถือศีลอดให้แก่พวกเจ้ากะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกอบลิกุมเหมือนกับที่พระองค์ได้ทรงกำหนดให้กับประชาชาติก่อนหน้าพวกเจ้าละอัลละกุมตัตตะกูนอัลลอฮ์ตะอาลาเริ่มอายะห์แรกด้วยกับการยำเกรงให้พวกเรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการถือศีลอดแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็ได้กล่าวในอายะห์ถัดมา183 184 85 86 87อัลลอฮ์ตะอาลาปิดท้ายอายะห์ที่พูดถึงการถือศีลอดว่ากะซาลิกะยุบัยยินุลลอฮุอายาติฮิลินนาสอัลลอฮ์บอกดังกล่าวนี้แหละอัลลอฮ์ตะอาลาได้แจกแจงสัญญาณต่างๆของพระองค์ให้กับมนุษย์ได้รับทราบ ละอัลละฮุมยัตตะกูนเพื่อที่พวกเขาจะได้มีความยำเกรงฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาเริ่มอายะห์ของการถือศีลอดด้วยกับความยำเกรงแล้วก็ปิดท้ายอายะห์ของการถือศีลอดด้วยกับความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนจึงมีบทเรียนที่สำคัญหลายๆประการที่เป็นบทเรียนที่จะทำให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงและหนึ่งในนั้นสอนให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาสอนให้เรานั้นรู้เสมอว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงเฝ้ามองดูตัวเราและสอนให้เรานั้นเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเราจะอยู่ในที่ลับหรืออยู่ในที่เปิดเผยเมื่อเป็นเช่นนั้นให้เราหันกลับมามองดูตัวเราว่า กี่มากน้อยแล้วที่การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนคือบทเรียนที่สำคัญที่ทำให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นการอดทนไม่ว่าจะเป็นการสงบนิ่งไม่ว่าจะเป็นการที่เรานึกเสมอว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเฝ้ามองทรงสอดส่องดูการปฏิบัติของเราอยู่ตลอดเวลาและนี่คือเป้าหมายสูงสุดของการถือศีลอดนั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺตะอาลาอย่างแท้จริงประการที่สอง ซึ่งเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่เราจะต้องปฏิบัติในขณะที่เราอยู่ในเดือนรอมฎอนท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้เรานั้นปรับปรุงตัวของเราเองดังที่ปรากฏในหะดีษข้างต้นบอกว่า วะอัตบิอิสซัยยิอะตันฮะซะนะตะตัมฮุฮาท่านรอซูลบอกจงติดตามความชั่วด้วยกับความดีเพราะว่าความดีงามจะลบล้างความชั่วเพราะอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายทำไมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราเช่นนี้เพราะท่านรอซูลรู้ว่าจิตใจของมนุษย์ มันเอ็นเอียงไปหาความชั่ว จิตใจของมนุษย์ชอบที่จะกระทำในสิ่งที่ไม่ดีและท่านรอซูลจึงบอกไว้ในหะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่ากุลลุบะนีอาดัมคัตตอ มนุษย์ทุกคนพวกเขาคือคนที่ทำความผิดวะค็อยรุลคัตตออีนอัตตะวาบูนแต่คนที่ทำความผิดและดีที่สุดนั้นคือคนที่กลับเนื้อกลับตัวฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงส่งเสริมให้พวกเราทำคุณงามความดีให้มากๆเพราะว่าการทำคุณงามความดีจะมาลบล้างความชั่วที่เราปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนรอมฎอนฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในเดือนรอมฎอนเราจึงเห็นว่าการงานหลายๆอย่างที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้เราปฏิบัติในเดือนนี้คือการงานที่จะมาลบล้างความผิดที่เราเคยกระทำดังหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันซอมะรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิผู้ใดก็ตามที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนโดยที่เขาถือศีลอดโดยที่เขามีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาและหวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะลบล้างความผิดที่แล้วมาของเขาและท่านรอซูลยังกล่าวไว้อีกว่ามันกามะรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิผู้ใดก็ตามที่ลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนจะเป็นละหมาดตะรอวีห์จะเป็นละหมาดกิยามุลเลลหรือตะฮัจญุดในเวลาดึกก็ตามเขาลุกขึ้นมาละหมาดโดยที่เขามีอีมานต่ออัลลอฮ์และหวังรางวัลตอบแทนจากพระองค์พระองค์จะอภัยและลบล้างความผิดที่แล้วมาของเขาและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวไว้อีกว่าอัสศอลาวาตุลคัมส์การละหมาดฟัรดู5เวลาวันจุมอะตุอิลันจุมอะห์และระยะเวลาจากศุกร์หนึ่งถึงอีกศุกร์หนึ่งวะรอมฎอนอิลารอมฎอนและ ระยะเวลาจากเดือนรอมฎอนหนึ่งถึงอีกเดือนรอมฎอนในอีกปีหนึ่งมุกัฟฟิรอตุลลิมามาบัยนะฮุนนะอิซาจตะนะบัลกะบาอิรตราบใดที่เขาออกห่างจากความชั่วระยะเวลาต่างๆเหล่านั้นซึ่งอยู่ระหว่างการปฏิบัติอิบาดะห์เหล่านั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะลบล้างความผิดที่แล้วมาของเรา ฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนี่คือสิ่งที่สำคัญประการที่สองส่วนสิ่งประการที่สามที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรารู้ถึงหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนรอมฎอนนั่นก็คือการที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกับความดีงามด้วยกับการมีมารยาทที่ดีงามด้วยเหตุนี้ท่านรอซูลจึงบอกไว้ในหะดีษบอกว่าวะคอลิกินนาสบิคุลุกินฮะซันและเจ้าจงคบค้าสมาคมจงใช้ชีวิตอยู่กับผู้คนด้วยกับมารยาทอันดีงามฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้สอนพวกเราในเมื่อเราอยู่ในเดือนรอมฎอนท่านรอซูลบอกอิซากานะเยามุซอมิอะฮะดิกุมเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเจ้าถือศีลอดฟะลายัรฟุซวะลายัสคับอย่าได้พูดในสิ่งที่น่ารังเกียจอย่าได้พูดจาเอะอะโวยวาย ฟะอินซาบะฮูอะฮัดุนเอากอตะละฮูหากว่ามีใครมาด่าเขาหากว่ามีใครมาจะสู้รบปรบมือกับเขาฟัลยะกุลอินนิมรุอุนซออิมจงบอกกับคนนั้นไปว่าฉันคือคนที่ถือศีลอดและท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวไว้อีกว่ามันลัมยะดะกอลัซซูรผู้ใดก็ตามที่เขายังไม่ละทิ้งการพูดโกหกการใส่ร้ายผู้อื่นวัลอามัลบิฮีการเสแสร้งทำในเรื่องที่โกหกการแสดงในเรื่องที่โกหกวัลญะฮละและการกระทำในสิ่งที่โง่ๆท่านรอซูลบอกฟาไลซะลิลลาฮิฮาญะตุนเมื่อเขาถือศีลอดแต่เขายังไม่ละทิ้งการงานต่างๆเหล่านี้อัลลอฮฺตะอาลาก็มีความต้องการในการที่เขาละทิ้งละอาหารของเขาอันยะดะอะตออามะฮูวะชะรอบะฮูอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ต้องการให้เขาละทิ้งอาหารละทิ้งน้ำคืออัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ตอบแทนในการปฏิบัติอิบาดะห์ในการถือศีลอดของเขาตราบใดที่เขายังไม่ละทิ้งการงานที่กล่าวมาข้างต้นฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายด้วยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้เตือนพวกเราอย่างมากเตือนพวกเราอย่างหนักในขณะที่เราถือศีลอดเพราะว่าบางทีการที่เราถือศีลอดเรากลับไม่ได้รับอะไรเลยแต่สิ่งที่เราได้รับมีแต่เพียงการหิวการกระหายน้ำหรือมีแต่เพียงการเหน็ดเหนื่อยที่เราจะต้องลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนหรืออ่านอัลกุรอานในเวลากลางคืนเพียงอย่างเดียวเพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้บอกว่ารุบบะซออิมินฮัซดุฮูมินซิยามิฮินญูอวัลอะตัชท่านรอซูลบอกบางที คนที่ถือศีลอดนั้นเขากลับได้รับเพียงแค่การหิวและความกระหายเท่านั้นวะรุบบะกออิมินฮัซซุฮูมินกิยามิฮิสซะฮรและบางทีคนที่ลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนเขาได้รับเพียงแค่ความเหน็ดเหนื่อยหรือการอดหลับอดนอนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนั่นก็เพราะว่าการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนไม่ได้ทำให้เขาได้รับประโยชน์ใดๆในขณะที่เขาถือศีลอดเลยฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขสิ่งที่เราจะต้องทำให้มันดียิ่งขึ้นนั้นคือ3ประการที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ในหะดีษข้างต้นนั่นก็คือการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการปรับปรุงตัวของเขาเองตัวของเราเอง3การปรับปรุงการใช้ชีวิตระหว่างเราและระหว่างพี่น้องของเราท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับและคุณลักษณะทั้ง3ประการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกไว้ในอัลกุรอานไว้ในซูเราะห์อัลอิมรอนดังที่พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้บอกว่าวะซาริอูอิลามัฆฟิเราะตินวะซาริอูอิลามัฆฟิเราะตินมินร็อบบิกุมวะญันนะติลอัรฎุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎอุอิดดัตลิลมุตตะกีนอัลลอฮ์บอกพวกเจ้าทั้งหลายจงรีบเร่งไปสู่การอภัยโทษของพระเจ้าของพวกเจ้ารีบเร่งไปสู่การอภัยโทษของพระองค์และรีบเร่งไปสู่สวรรค์ซึ่งพื้นที่อาณาบริเวณของสวรรค์นั้นมีความกว้างเหมือนอาณาบริเวณของชั้นฟ้าทั้ง7ชั้นและผืนแผ่นดินทั้ง7ชั้นรวมกันซึ่งสวรรค์อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตระเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาเริ่มต้นด้วยกับความยำเกรงและพระองค์ก็กล่าวต่อบอกว่าอัลลซีนะยุนฟิกูนะฟิสซัรรออิวัดฎรรอและบรรดาคนที่มีความยำเกรงนั้นพวกเขาคือคนที่บริจาคคือคนที่ใช้จ่ายออกไปในยามที่เขาสุขสบายหรือในยามที่เขายากลำบากไม่ว่าเขาจะสุขสบายหรือเขายากลำบากเขาก็จะบริจาคแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็บอกว่าวัลกาซิมีนัลฆอยและบรรดาคนเหล่านั้นพวกเขาคือคนที่ระงับอารมณ์โกรธของพวกเขาวันอาฟีนะอานินนัสและไม่นำซ้ำพวกเขายังเป็นผู้ที่ให้อภัยต่อเพื่อนมนุษย์อัลลอฮ์บอกวัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีนอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรักบรรดาผู้ที่ปฏิบัติคุณงามความดีและพระองค์ก็บอกว่าและอายะห์นี้คืออายะห์ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติของตัวเราและระหว่างพี่น้องของเราและอายะห์ถัดมาอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าวัลลซีนะอิซาฟะอะลูฟาฮิชะตันและบรรดาคนที่มีความยำเกรงนั้นพวกเขาคือบรรดาผู้ที่เมื่อพวกเขากระทำในสิ่งที่น่ารังเกียจเอาซอลามูอังฟุซะฮุมหรือเมื่อเวลาที่พวกเขาละเมิดต่อตัวของพวกเขา ذكروا الله พวกเขาจะรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟัสตัฆฟะรูลิซุนูบิฮิมและพวกเขาจะขออภัยโทษต่อพระองค์ในความผิดของพวกเขาวะมัยยัฆฟิรุซซุนูบะอิลลัลลอฮ์และผู้ใดกันเล่าที่จะอภัยในความผิดของเรานอกจากอัลลอฮ์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นวะลัมยุซิรรูอะลามาฟะอะลูและพวกเขาจะไม่กลับไปทำสิ่งที่เขาเคยกระทำมาอีกวะฮุมยะอะละมูนทั้งที่พวกเขารู้ดีแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็บอกให้รู้ว่านี่คือคุณลักษณะของบ่าวที่มีความยำเกรงนั่นก็คือคนที่เขาจะต้องปรับปรุงตัวของเขาทำคุณงามความดีและปรับปรุงในสิ่งที่แล้วมาของเขาแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาก็สัญญาว่าอูลาอิกะญะซาอุฮุมมัฆฟิเราะตุมมิรร็อบบิฮิมคนที่กล่าวมาดังกล่าวตอนที่ดังกล่าวชนดังกล่าวนี้ที่กล่าวไว้สามอายะห์ก่อนหน้านี้พวกเขาจะได้รับการอภัยโทษจากพระเจ้าของพวกเขาวะญันนาตุนตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารและพวกเขาจะได้รับสวรรค์ซึ่งสวรรค์นั้นด้านใต้ของมันนั้นมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านคอลิดีนะฟีฮาและพวกเขาจะได้อยู่ในสวรรค์ตลอดกาลวะนิอมะอัจรุนอามิลีนและนั่นคือรางวัลตอบแทนที่ดีเลิศที่สุดสำหรับบรรดาคนที่ทำคุณงามความดีอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่อ Allah سبحانه และ تعالى ทั้งหลายนี่คือหน้าที่ที่สำคัญนี่คือการงานที่สำคัญที่เราจะต้องปฏิบัติเมื่อเราใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนเพื่อที่เราจะได้รับกับรางวัลที่สมบูรณ์และครบถ้วนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับยังมีคุณประโยชน์อีกประการหนึ่งที่เราจะได้รับจากการถือศีลอดของเราในเดือนรอมฎอนนั่นก็คือในขณะที่เราละศีลอดในขณะที่เราถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเราอยู่ในสภาพที่เราไม่สามารถจะกินได้เราไม่สามารถจะดื่มน้ำได้แสดงว่าเราอยู่ในสภาพที่หิวและกระหายเพราะว่าเราหวังรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังความพึงพอใจของพระองค์เมื่อเราอยู่ในสภาพเช่นนั้นเราจะนึกถึงพี่น้องของเราเราจะมีความรู้สึกสงสารพี่น้องของเราคนที่เขามีความยากลำบากคนที่เขายากจนคนที่เขามีความต้องการคนที่เขาอยู่ในดุนยาแบบยากไร้ คนต่างๆเหล่านั้นคือคนที่เราจะต้องนึกถึงเขาเวลาที่เราอยู่ในสภาพที่หิวและกระหายน้ำและนี่แหละคือหน้าที่ที่สำคัญและนี่คือสิ่งที่มันออกมาจากการอีหม่านของเราออกมาจากความยำเกรงของเราที่เรามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนรอมฎอนและสิ่งที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องของเราได้ในขณะที่เราอยู่ในเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ง่ายที่สุดและเป็นสิ่งหนึ่งที่ผลบุญของมันนั้นมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของการให้น้ำเพราะว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่าวะญะอัลนามินัลมาอิกุลละชัยอินฮัยอัลลอฮฺบอกว่าและเราได้ทำให้ทุกชีวิตนั้นเราได้สร้างทุกชีวิตขึ้นมาจากน้ำฉะนั้นการให้น้ำกับคนอื่นนั้นเป็นซอดะกอฮ์ที่ง่ายและเป็นซอดะกอฮ์ที่มีที่ดีและมีความประเสริฐมากที่สุดดังหะดีษที่ท่านซะอิบนุอุบาดะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัยยุสซอดะกอติอัฟฎอนท่านรอซูลครับการทำซอดะกอฮ์แบบไหนที่ประเสริฐที่สุดท่านรอซูลบอกว่าซุกยุลซักยุลมานั่นก็คือการให้น้ำกับคนอื่นฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานทั้งหลายการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและเดือนรอมฎอนคือโรงเรียนคือเวลาที่มีคุณค่าและเป็นช่วงเวลาที่เราควรที่จะสละตัวของเราสละสิ่งที่เรามีและด้วยกับการทำคุณงามความดีต่อตัวเราด้วยกับการทำดีต่อพี่น้องของเราด้วยกับการบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหนทางต่างๆในรูปแบบและวิธีต่างๆเพื่อที่เราจะได้เป็นหนึ่งในบรรดาคนที่ได้รับกับความสำเร็จได้รับกับความพึงพอใจได้รับกับชัยชนะที่แท้จริงและได้รับกับความสุขทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราให้พวกเรามีการถือศีลอดที่สมบูรณ์ให้พวกเรามีการละหมาดในยามค่ำคืนที่สมบูรณ์เพื่อที่พวกเราจะได้รับกับความรักและความเอ็นดูเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปรับปรุงงานของพวกเราการงานทุกอย่างของพวกเราและขอพระองค์อย่าได้ปล่อยให้พวกเราหลงอยู่กับตัวของเราเองแม้เพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคุ้มครองพวกเราตลอดเดือนรอมฎอนนี้อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะดิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนวะญัลฮาซัลบะลดะอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาซะลัมนาอันฟุสนา وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما